อ่าณเดชน์นะฮะอ่ะพี่แบร์เอาปาร์ตี้สละโสดก่อนเนาะ
ศูนย์ ครับผม
เออเป็นยังไงบ้างฮะจัดรวบพร้อมกันเลยทีเดียว
<laughs> ก็วันเดียวกันแต่ทั้งเอ่อว่าที่เจ้าบ่าวว่าที่เจ้าสาวครับผม
เออ
สนุกครับมันครับมันตามแบบฉบับของของ เอ่อแมนแมนผู้ชายครับผม
แต่ว่าแยกกันจัดถูกไหม
แยกกันจัดแต่ว่าจัดวันเดียวกันครับ
ของเรากับ
ก็อยู่ที่กรุงเทพนี่แหละครับ
อ่าเราเราจัดกับหมาก
คือ ใช่ครับใช่ครับใช่
เออมีธีมไหมฮะของของฝั่งผู้ชาย
จริงๆมีเสื้อทีมครับ แล้วก็ธีมเนี่ยจริงๆแล้วก็คือเราแบบ อยากทำอะไรที่มันแบบสนุกสนุกเหมือนกับเอาความแบบเป็นเด็กๆอะไรเงี้ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
เออ
เอาความที่เราไม่ต้องคิดอะไรความบ้าๆความมันๆเอากลับมาอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
เออ
อ่าแต่ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีครับวันนั้น happy ครับ
เป็นไงบ้างคะการแบบสละโสด
ครับ เอ่อตื่นมาแล้วแบบว่าปวดหัวอื่นๆครับผมพี่เต็มที่กันมากครับวันนั้น
มึนๆเก๊กฮวยเยอะไปหน่อย
<laughs> ก็เอ่อมีไปแบบว่าเล่นเลเซอร์มีไปเล่นโกคาร์ท
อ๋อ
เอ่อ เอ่อเพื่อนทำเปิดร้านหมาล่าก็เอาช่อดอกไม้หมาล่าใส่เครื่องดื่มมาให้อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออ
คือเราก็พยายามที่จะทำให้วันนั้นมันเป็นคือด้วยความที่พี่หมากยุ่งมากๆ
อืม
ก็มีโอกาสแค่วันนั้นวันเดียวอะไรเงี้ยเราก็พยายามที่ทำเต็มที่ที่สุดอะไรเงี้ยให้แบบทุกๆคนทุกคนพยายามจะแบบให้พี่หมากได้มีความสุขที่สุดในวันนั้น
อืม คือกิจกรรมไม่ได้จัดแค่ในพื้นที่แต่ว่าแบบว่ามีออกไปเล่นกิจกรรมข้างนอกด้วย
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ตบท้ายด้วยการไปกินข้าวกันแล้วก็เอ่อมีเกมเล็กๆน้อยๆแล้วก็พี่หมากก็พูดเอ่อความในใจแบบขอบคุณทุกคนแล้วซึ่งเป็น
อืม อืม อ่า
moment ที่แบบดีมากๆอย่างเงี้ย
เออใครสุดคะวันนั้น
ถ้าเทียบถ้าเทียบความหนักหน่วงระหว่างระหว่างเรากับระหว่างเจ้าสาวอันไหนของเขากับเรา
เอาความหนักหน่วงนะฮะความหนักหน่วงก็ทางผมครับ
เออ เออ
อ่า
แต่ถ้าความสวยและความสนุกก็น่าจะเป็นทางสาวๆมากกว่าใช่ไหมครับอ่า
อ่า
จริงๆก่อนงานมันเริ่มเรามีได้คุยกับยาย่าไหมว่ามันจะต้องอะไรยังไงให้เขาแบบน้ำตาต้องมา
จริงๆก็มีคุยคุยกันครับแบบเราก็บอกว่าแบบเราจะทำอะไรบ้างให้พี่หมากอะไรเงี้ยเขาก็พูดเหมือนกันว่าเขาจะทำอะไรบ้างให้กับคิมอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่ประมาณนั้น
อย่างยาย่าเขาเช้าของเราเช้าด้วยไหม
อืม
ของผมเริ่มเช้าเลยครับของผมเริ่มประมาณสักจริงพี่หมากไม่ค่อยไม่ค่อยชอบออกจากบ้านตอนเช้าเพราะว่ารถ
ยันเช้า
อ่า
ติดใช่ไหมครับเราก็พยายามคะยั้นคะยอเขาบอกว่างั้นสิบเอ็ดโมงมาเจอกันที่นี่นะเดี๋ยวเราจะเริ่มที่นี่ก่อนนะแล้วก็ไปที่นี่ต่อนะอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ
อันนี้คือคือเช้าชนเช้าเลยไหมหรือว่า
เออ
เอ่อ เก็บเป็นความลับดีกว่าครับผม
แสดงว่าสุด
แต่พูดพูดอย่างนี้ก็ไม่ไม่
แสดงว่าสุดมากเลย
ครับตะวันตกตะวันขึ้นครับผม
อ๋
ครับ
<laughs> เออแล้วจริงๆคือเราทำเต็มที่เลยไหมหรือว่าเราทำกักไว้เพราะว่าเดี๋ยวถ้าถึง
อ
ผมว่าสุดสุดสุดท้ายแล้วอะครับมันก็คือการที่แบบเราได้กลับมาใช้เวลาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งครับ
คิวเราแล้วมันจะหนักหน่วง อ่า
ระหว่างเพื่อนๆทุกคนนะครับ มันก็เป็นเหมือนอีกวันหยุด holiday วันหนึ่งแต่ว่ามันแค่อาจจะเป็นในในนามของวันสละโสดแค่นั้นเอง
เออ
อ่ามันก็เป็นความสุขแบบอีกอีกช่วงเวลาหนึ่งเพราะว่าหลังจากวันที่สละโสดแล้วต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปทำงานแล้วก็
อ่า
คุยกันแค่แค่ในไลน์ไม่ได้กลับมาเจอกันอีกอะไรเงี้ยอืม
อืมแต่ก็จะกลับสู่โหมดเรียบร้อยแล้วถูกไหมสุดกับวันนั้นจบแล้ว
จบแล้ว
ไม่สามารถแล้วหลังจากนี้
ก็ก็เท่าที่ดูพี่หมากก็ยังก็ยังแบบว่า happy อยู่นะครับ
เออ
เออไม่ได้แบบว่าต้องเรียบร้อยอะไร
ณเดชน์ตอนที่เราพูดไปหมากเขาไม่รู้สึกยังไงบ้างความในใจที่เราพูดกับเขา
เขาก็เขาก็บอกว่าประมาณว่าแบบเออแบบขอบคุณทุกคนมากที่แบบยังอยู่กันมาถึงจนวันนี้อะไรเงี้ยจริงๆพี่หมากเป็นคนที่แบบไม่ค่อยได้พูดอะไรแบบแบบลึกซึ้งมากอะไรเงี้ยครับ
เออ ฮะ
เออก็วันนั้นเขาก็เขาก็ได้พูดอะไรออกมาที่ทำให้แบบเออเราทุกคนก็รู้สึกแบบเออเราดีใจนะที่เราได้มีพี่ชายแบบพี่หมากอะไรเงี้ยครับผม
เออ
เขามีน้ำตาไหม
ไม่มีไม่มีพี่หมากยังไม่มีไม่มีวันนั้นไม่มี
เออเออ
แล้วฝั่งของณเดชน์ล่ะณเดชน์ได้พูดอะไรกับหมาก
ไม่ได้พูดเลยครับ <laughs> ผมผมเป็นแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวทำทำนี้ต่อเดี๋ยวทำนี้ต่อเฮ้ยเอานี่มา
<coughs> ทำไม
อ๋อ
เอาไป
เป็น organize เป็น
เป็น
organize มันไป
organize ครับเป็น
organize
organize วันนั้นเป็น
organize
organize ใช่
อ๋อ
เออ
ครับใช่
แต่เห็นเขามีความสุขแล้วก็ happy โอเคถือว่าสำเร็จ
ครับก็หวังว่าพี่หมากจะมีความสุขวันนั้นครับ
เอออันนี้อันนี้เราจัดเต็มใส่เต็มเลยมั้ยหรือว่ามียังยังไว้เพราะว่าถ้าถึงคิวเรากลัวเขาเอาคืนไหม
เออ
เออผมว่าผมผมรู้ว่าพี่หมากแบบ happy กับอะไรแล้วก็แบบว่าไม่ไม่ชอบอะไรแบบแบบประมาณนึงอะไรเงี้ยเออก็พอที่จะแบบแบบรู้ว่าพี่หมากแบบชอบอะไรเงี้ยก็ก็จัดตามนั้นแต่ว่าผมว่าเขาก็คงรู้แหละว่าผมผมชอบอะไรเหมือนกันอะไรเงี้ยเอออยากสนุกแบบไหนอะไรเงี้ย
แล้วกับงาน แล้วกับงานล่าสุดที่ที่เขามั่นอะไรกันนั่นคือเราก็ไปด้วย
งานมั่น
อ๋องานงานมั่นเอ่อไม่ไม่ไม่ได้ไปครับพอดีเอ่อ
อ๋อ
เขาเรียกว่าอะไรฮะทางทางคิมเอ่อจัดเฉพาะครอบครัวอะไรเงี้ยใช่เราก็ติดงานด้วยเราถ่ายละครด้วยอะไรอย่างงี้ครับ
ยาย่าก็ไม่ได้ไป
ในฝรั่ง
ใช่ใช่ใช่
ฝรั่ง ณเดชน์ไปงาน
ของผมนี่เดี๋ยวรอไปอิตาลี
อ่า
ครับ
อืม
แต่เราได้ฝากข้อความอะไรไป
ใช่ครับ ก็มีอวยพรไปตอนเช้าว่าแบบขอให้แบบวันนี้เป็นวันที่ดีนะแล้วก็ยินดีกับขึ้นบ้านใหม่ด้วยอะไรเงี้ยแต่บอกว่างานเขาน่ารักมากชุดพี่หมากกับชุดคิมน่ารักสวยมากหล่อมาก
เออ
เราต้องเป็นแบบนั้นด้วยไหมของเราเอง
เออของผม
น่ารักน่ารัก
ยังยังไม่ final ตอนนี้ยังคุยคุยกันอยู่อะไรเงี้ยครับ
ก็ถือว่าเหมือนดูดูงานไปก่อน
กับย่า ใช่ใช่ครับแล้วก็มีไอเดียมีแบบ ความมีมีฝันฝันมี pin pin ใน Pinterest ไว้อะไรเงี้ยว่าอยากได้แบบไหนประมาณไหนอะไรเงี้ย
แสดงว่ามันเพิ่มแบบเพิ่มไฟให้กับงานเราที่แบบว่า
เออ
มีส่วนนะครับใช่ครับรู้สึกว่ามีส่วนว่าแบบทำให้แบบ
จะเอา
เมื่อไหร่ถึงวันของเรานะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออเราอยากให้มันออกมาเป็นยังไงอยากให้มัน
อ่า เออ
ราบรื่นไม่อยากให้มีเรื่องปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่หมากกับคิมคือเขาก็พร้อมเป็นที่ปรึกษาใช่ไหมกับงานเราหรือยังไงฮะสลับช่วยกัน
ใช่ผมผมว่าผมว่าเดี๋ยวถ้าถึงเวลาก็คงจะจะปรึกษาทางพี่หมากกับคิมด้วยแหละครับเพราะว่าเขาก็จัดมาก่อนอะไรเงี้ย
ตอนนี้ความคืบหน้าของงานเราล่ะ
ก็ตอนนี้ยังยังยังอยู่ในช่วงของการการหาไอเดีย brainstorm กันอยู่ครับ ใช่ครับ
กลัวไหมว่าพอถึงงานจริงๆแล้วมันต้องมีแบบว่าทะเลาะกันบ้างเพราะอย่างหมากคิมเขาก็มีการแบบว่า
เห็นความเห็นไม่ตรงกัน
เออ
ไม่นะครับเพราะว่าย่าก็บอกเสมอว่าแบบถ้ามีอะไรเอ่อเดี๋ยวเราต้องคุยกันเป็นเป็นเป็นคนสองคนต้องต้องคุยกันจะไม่ใช่แบบว่าแบบ
เออ
เอาเอาความชอบหรือความต้องการของคนใดคนหนึ่งเป็นหลักอะไรเงี้ยต้องหาครึ่งครึ่งกลางๆกัน
เออเออเออ อะไรจริงๆของนั้น
แล้วพี่แบร์จะตามใจย่าไหมอ่ะ
ผมจริงๆผมก็ผมก็ผมก็ตามใจนะตามใจแต่ว่าอะไรที่เราอยากได้อะไรที่เราอยากให้มีเราก็คงจะจะบอกเขาอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าของพี่แบร์ก็มีบ้างในสิ่งที่ว่าถ้าเราเป็นงานแต่งเราอยากเราอยากมีอันนี้
มีเราก็บอกอะไรเงี้ยฮะซึ่งหลายๆไอเดียก็ก็ก็ตรงกันนะครับ
อื
เอ
ใช่
ม
อทุกอย่างใจมันตรงกันมาแต่ไหนแต่ไรอะเนาะ
ครับ
อ๋อ
แต่เห็นว่าได้วันแล้ว
ฮะ
ได้วันแล้วเรียบร้อย
ยัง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 
แต่เป็นปีหน้าเนาะ
เออ
ฮะจะเอา
ปีหน้า
เออ
ไม่เป็นไรถ้าณเดชน์ไม่ตอบวันนี้เดี๋ยวพี่ลงไปถามญาญ่าตอนบ่าย
ไม่หลุด
แล้วบอกเลยว่าผมไม่ตอบ
เออ
อ๋อพี่แบร์พูดหมดแล้วพี่แบร์พูดหมดแล้ว
ก็คือนัดนัดกันไว้ว่ายังไม่เปิดใช่ไหมเรื่องวัน
ครับ ไม่ใช่คือยังยังหาวันลงตัวไม่ได้เพราะว่ามันมีหลายที่
เออ อ่า
เออ
มันมีหลายที่ทีนี้เนี่ยเรายังไม่แน่ใจว่าเราจะเอาวันไหนเพราะว่าคุณแม่ก็ดูดูฤกษ์ดูอะไรให้อยู่อะไรเงี้ยครับ
ก็มีเรื่องฤกษ์ด้วยเรื่องเวลาด้วย
ใช่ใช่ใช่
แต่ก็
อ่า
เอาเอาเอาฤกษ์
คือปีหน้าแต่งแน่
ยังยังยังไม่บอกยังไม่บอก
จะมาอ๋ออย่างนี้ไม่บอก
ขออุบไว้เป็นความลับก่อน
อ่า
ครับ
ว่าทั้งต่างประเทศทั้งไทยด้วย
อันนี้ครับคือเรื่องที่ที่เราจะต้อง plan ดีๆครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายก็ก็เยอะเรื่องของแขกในงานด้วยอันนี้ก็สำคัญครับเราต้องเราต้อง
ฮะ
plan ดีๆก่อนก็เลยยังไม่ยังไม่อยากระบุว่าเราสามารถที่จะจัดปีหน้าได้ไหมหรือว่าวันไหนก็ตามอะไรเงี้ย
โอเคค่ะขอบคุณพี่แบร์ค่ะ
ขอบคุณครับอาริกาโตะขอบคุณครับ
พี่แบร์ถอยหลังหนึ่งแมตช์ลูกอ่ะกล้องนี้ครับ
โอเคฮะ